วงการลูกหนังต้องสั่นสะเทือนเมื่อคูราเซาหมู่เกาะแสนงดงามแห่งแคริบเบียนกลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกหลังจากโชว์ฟอร์มแกร่งบุกเสมอจาเมกาทีมของสตีฟแมคคาเรนแบบสุดมันจนแฟนบอลต้องลุ้นกันตัวเก่งเกาะเล็กๆที่มีประชากรราว 180,000 คนพอๆกับเมืองอิปสวิชหรือซันเดอร์แลนด์ไม่เพียงแค่สร้างเซอร์ไพรส์แต่ยังคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่ม B ไปครองอย่างสง่างามอีกด้วยคูราเซาก็ไม่มาเดี่ยวๆเพราะยังมีชาติขนาดกระทัดรัดอีกเพียบที่ทะลุผ่านรอบคัดเลือกและเตรียมตัวไปโลดแล่นในฟุตบอลโลกฤดูร้อนปีหน้าและต่อไปนี้ก็คือ 10 ประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดที่ได้ร่วมชิงชัยบนเวทีลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในปี 2026 จะมีทีมไหนบ้างนั้นก็มาติดตามกันได้เลยอันดับที่ 10 ทีมชาติปารากวัยประชากร 7 ล้านคนหลังห่างหายจากหน้าเวทีฟุตบอลโลกไปถึง 16 ปีเต็มทีมชาติปารากวัยกลับมาแล้วพวกเขาคว้าตั๋วใบสุดท้ายจากรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ได้แบบดราม่าสุดๆเพราะมีคะแนนเท่ากับทีมชาติโคลัมเบียอุรุกวัยและบราซิลส่วนเอกวาดอร์ก็นำโด่งอยู่อันดับ 2 เพียงแต้มเดียวเรียกได้ว่ากลุ่มนี้สูสีหายใจรดต้นคอกันทุกวินาทีแม้จะเป็นชาติขนาดไม่ใหญ่โตนักแต่ผลงานของปารากวัยก็ไม่ธรรมดาพวกเขาเคยพุ่งทะยานไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี 2010 และพิเศษไปกว่านั้นคือปารากวัยได้สิทธิ์เข้าร่วมฟุตบอลโลกปี 2030 แบบไม่ต้องลุ้นคัดเลือกเพราะจะเป็นหนึ่งในชาติเจ้าภาพร่วมฉลองครบรอบ 100 ปีฟุตบอลโลกอีกด้วยอันดับที่ 9 ทีมชาตินอร์เวย์ประชากร 5.6 ล้านคนคงเป็นเรื่องน่าเสียดายแบบสุดๆถ้าหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกจะพลาดเวทีฟุตบอลโลกเพราะเออร์ลิงฮาแลนด์จัดการพานอร์เวย์กลับสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1998 เลยทีเดียวฮาแลนด์เองก็ยังคง keep ฟอร์มโหดเหมือนโกรธใครมาเขายิงกระจาย 16 ประตูจาก 8 นัดในรอบคัดเลือกครองตำแหน่งดาวซัลโวโซนยุโรปแบบไม่เห็นฝุ่นซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจสำหรับชายผู้ถูกสร้างมาเพื่อทำประตูโดยเฉพาะนี่จะเป็นการไปเล่นฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่ 4 ของทีมชาตินอร์เวย์โดยผลงานที่ดีที่สุดก่อนหน้านี้คือการเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายในปี 1998 ก่อนจะพ่ายให้อิตาลีแบบน่าเจ็บใจอันดับที่ 8 ทีมชาติสกอตแลนด์ประชากร 5.5 ล้านคนฮีโร่แห่งเนเปิลอย่างสกอตแม็กโทมิเนยังคงรับบทพระเอกในจังหวะสำคัญอีกครั้งและครั้งนี้เขาก็จัดของดีด้วยลูกยิงจักรยานอากาศสุดสวยช่วยให้สกอตแลนด์พลิกโค่นทีมชาติเดนมาร์กไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ 4-2 พร้อมทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม 4 อย่างสะใจแฟนทาทันอาร์มี่ชัยชนะนัดประวัติศาสตร์นี้ทำให้ทีมชาติสกอตแลนด์ได้กลับไปเล่นฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 3 ทศวรรษนับตั้งแต่ปี 1998 แต่ยังมีโจทย์ใหญ่รออยู่เพราะถึงจะไปฟุตบอลโลกมาหลายครั้งก่อนหน้านี้สกอตแลนด์ยังไม่เคยผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้เลยและปี 2026 จึงเหมือนเป็นโอกาสทองให้พวกเขาได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่อันดับที่ 7 ทีมชาตินิวซีแลนด์ประชากร 5.2 ล้านคนหลังจากที่ออไว้ได้ไปสัมผัสเวทีฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 1982 แฟนบอลนิวซีแลนด์ก็ต้องอดทนรออีกยาวนานถึง 28 ปีกว่าจะได้เห็นทีมรักกลับมาเล่นรอบสุดท้ายอีกครั้งในปี 2010 แต่คราวนี้พวกเขาไม่ต้องรอกันจนเบื่อ เพราะทีมชาตินิวซีแลนด์คว้าตั๋วฟุตบอลโลก 2026 มาได้เป็นที่เรียบร้อย หลังเอาชนะทีมนิวแคลิโดเนียในรอบชิงชนะเลิศของโซนโอเชียเนีย แบบไม่ต้องมีดราม่ายื้อยุดยาวเหมือนอดีต การกลับมาครั้งนี้จึงเป็นการประกาศว่านิวซีแลนด์ยังคงเป็นยักษ์ใหญ่แห่งโอเชียเนีย และพร้อมหวนคืนสู่เวทีระดับโลกอีกครั้งด้วยความหวังครั้งใหม่คริส วูดยังคงยืนหนึ่งในแดนหน้า ยิงไป 9 ประตูพาทีมครองตำแหน่งดาวซัลโวของโซนโอเชียเนียแบบไม่ต้องลุ้นกันให้เหนื่อย เรียกว่าเขาเป็นหัวใจหลักของทีมชาตินิวซีแลนด์อย่างแท้จริง อันดับที่ 6 ทีมชาติปานามาประชากร 4.5 ล้านคน หลังจากสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 2018 ปานามาก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้มาแบบฟลุกเพราะรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2026 ครั้งนี้ พวกเขากลับมาพังงาดอีกครั้งในฐานะจ่าฝูงของกลุ่ม A โซนคอนคาเคฟแบบสุดจัดประหลัดไม่ต้องบอก ในระหว่างเส้นทางคัดเลือก ผู้ที่ยิงประตูให้ทีมมากที่สุดคือคู่หูโฮเช่ ฟาฮาโด และโฮเช่ หลุยส์ โรดริเกสที่ช่วยกันกดคนละ 3 ประตู แม้จะไม่ใช่ตัวเลขถล่มทลาย แต่ก็เพียงพอจะพาปานามาบินลัดฟ้าไปสู่เวทีฟุตบอลโลกได้อย่างสง่างาม อันดับที่ 5 ทีมชาติโครเอเชีย ประชากร 3.8 ล้านคน หนึ่งในชาติที่เก่งเกินตัวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกยังคงเดินหน้าสร้างความประทับใจอย่างไม่หยุดหย่อน และปี 2026 ก็เป็นอีกครั้งที่โครเอเชีย แสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาคือทีมใหญ่ในร่างประเทศเล็กของจริง โครเอเชียมีผลงานสุดโหดในยุคหลังคว้าอันดับ 3 ในปี 2022 และเป็นรองแชมป์โลกในปี 2018 ก่อนจะมายึดจ่าฝูงกลุ่ม L ของรอบคัดเลือกได้แบบนิ่งเฉียบและเฉียบคมสไตล์ฟุตบอลโครเอเชีย หัวใจของทีมยังคงเป็นอังเดคลามาลิสดาวยิงจากฮอฟเฟนไฮม์ที่ซัดไป 6 ประตูในรอบคัดเลือก ส่วนอีกหนึ่งตำนานที่ยังคงโลดแล่นในสนามอย่างลูก้าโมดริชก็ยังพร้อมเดินตามความฝันไปพร้อมกับทีมชาติ และถ้าโมดริชลงสนามในซัมเมอร์หน้า นั่นจะหมายถึงการลงเล่นฟุตบอลโลกครั้งที่ 5 ของดาวเตะผู้เป็นสัญลักษณ์ของทั้งโครเอเชีย และของยุคทองของลูกหนังยุโรปคนนี้ อันดับที่ 4 ทีมชาติอุรุกวัย ประชากร 3.3 ล้านคน ถ้าพูดถึงทีมชาติที่เล็กพริกขี้หนูตัวจริงต้องมีชื่ออุรุกวัยติดอันดับเสมอชาติเล็กแห่งอเมริกาใต้แห่งนี้ คือประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ และไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ 2 ครั้งซ้อนในปี 1930 และ 1950 จนกลายเป็นตำนานลูกหนังตั้งแต่ยุคแรกๆของทัวร์นาเมนต์ หลังจากหลุดวงโคจรไม่ผ่านเข้าแข่งขันถึง 3 ใน 4 ครั้ง ระหว่างปี 1994 ถึง 2006 อุรุกวัยก็เหมือนเครื่องยนต์ดีเซลค่อยๆ ติดไฟทีหลัง แล้วก็ติดยาว เพราะพวกเขาผ่านเข้าร่วมฟุตบอลโลกมาแล้ว 4 ครั้งติดต่อกันจนกลายเป็นขาประจำไปแล้ว แฟนบอลทั่วโลกยังจำเหตุการณ์ปี 2010 ได้ดีจังหวะแฮนด์บอลของหลุยส์ ซัวเรสที่หยุดความฝันของทีมชาติกาน่าเอาไว้แบบสุดดราม่าซึ่งปีนั้นอุรุกวัยจบด้วยอันดับ 4 ของโลก ถือเป็นผลงานระดับท็อปช่วงสมัยใหม่ของพวกเขา แต่หลังจากนั้นฟอร์มก็ค่อยๆ แผ่วลงตามกาลเวลาสำหรับปี 2026 นี้อุรุกวัยหวังจะกลับมาพร้อมพลังใหม่อีกครั้งหลังจากความผิดหวังในกาตาร์ที่ต้องตกรอบแบ่งกลุ่มพวกเขามุ่งมั่นจะพิสูจน์ว่าลาเซเลสเต้ยังไม่หมดมนต์ขลังและพร้อมทวงศักดิ์ศรีทีมใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในร่างประเทศเล็กอันดับที่ 3 ทีมชาติกาตาร์จำนวนประชากร 3.1 ล้านคนหากพูดถึงกาตาร์หลายคนอาจนึกถึงข่าวสารและดราม่านอกสนามมากกว่าฟุตบอลเสียด้วยซ้ำแต่ปี 2026 จะเป็นครั้งแรกที่กาตาร์ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกด้วยผลงานในสนามจริงๆไม่ใช่สิทธิ์เจ้าภาพและนี่ถือเป็นก้าวสำคัญของทีมจากตะวันออกกลางรายนี้การคัดเลือกโซนเอเชียนั้นขึ้นชื่อเรื่องความโหดเพราะต้องเล่นกันถึง 3 รอบแบ่งกลุ่มทีมไหนจะผ่านเข้ารอบต้องมีทั้งความคงเส้นคงวาและความอึดแบบมาราธอนกาตาร์เริ่มต้นได้สวยในรอบแรกแต่พอเข้าสู่รอบที่ 2 กลับต้องเจอศึกหนักจนหลุดไปอยู่อันดับที่ 4 ทำให้พวกเขาต้องไปลุ้นกันต่อในรอบถัดไปขณะที่อิหร่านและอุซเบกิสถานจองตั๋วเข้ารอบแบบสบายๆแต่พอมาถึงรอบแบ่งกลุ่มรอบ 3 กาตาร์กลับฟื้นพลังอย่างไม่น่าเชื่อและคว้าจ่าฝูงกลุ่มที่มีทั้ง UAE และโอมานอยู่ด้วยการันตีการกลับไปสู่เวทีฟุตบอลโลกในปีหน้าแบบภาคภูมิและครั้งนี้ไม่มีใครมองข้ามผลงานในสนามของพวกเขาได้อีกต่อไปอันดับที่ 2 ประเทศกาบูเวดีประชากร 528,000 คนนี่คือหนึ่งในเทพนิยายลูกหนังที่น่าทึ่งที่สุดของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในกลุ่มดีของโซนแอฟริกากาบูเวดีสร้างเรื่องเหนือความคาดหมายด้วยการเบียดแคเมรูนที่ถือเป็นยักษ์ใหญ่ของทวีปขึ้นเป็นจ่าฝูงกลุ่มได้อย่างสะใจจนกลายเป็นตัวพาทีมเข้าสู่ฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อมองตามพื้นที่กาบูเวดีคือประเทศที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายส่วนในแง่จำนวนประชากรพวกเขาก็เล็กเป็นอันดับ 2 รองเพียงกุลเสาเท่านั้นและนั่นทำให้ความสำเร็จครั้งนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกหลายเท่าหนึ่งในผู้เล่นที่ฉายแสงที่สุดคือไดลอน ลิฟฟาเมนโตแข้งเชื้อสายเนเธอร์แลนด์ผู้ซัดไป 4 ประตูในรอบคัดเลือกทำสถิติเท่ากับดาวดังอย่างไบรอัน เอมเบอร์โม วินเซนต์ อาบูบากาและเอโซ เอลมาเลมีซัมเมอร์หน้ากาบูเวดีจะกลายเป็นประเทศลำดับที่ 81 ที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกและพวกเขาคงหวังจะไม่ใช่แค่ผู้มาเยือนแต่เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ใหม่บนเวทีลูกหนังด้วยเช่นเดียวกันอันดับที่ 1 ทีมชาติคูราเซาประชากร 185,000 คนประเทศที่มีประชากรน้อยแห่งนี้กำลังจะไปฟุตบอลโลกนี่ไม่ใช่นิยายแต่คือความจริงที่กุลาเซาสร้างขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อเมื่อพวกเขาทำช็อกวงการลูกหนังด้วยการยึดจ่าฝูงของกลุ่มในรอบคัดเลือกหลังยันเสมอกับทีมชาติจาเมกาของสตีฟแมคคาเรนแบบไร้สกอร์ในเกมชี้ชะตาสถานการณ์ก่อนแข่งขันนั้นกดดันสุดๆเพราะจาเมกาต้องชนะเท่านั้นหากหวังเข้ารอบแต่กูลาเซาซึ่งรั้งอันดับที่ 82 ของโลกกลับเล่นได้อย่างเหนียวแน่นเก็บผลเสมอสำคัญและส่งผลให้แมคคาเรนประกาศลาออกทันทีหลังจบเกมเป็นฉากดราม่าที่แฟนบอลพูดถึงไปทั่วชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตั๋วไปฟุตบอลโลกแต่ยังทำให้คูราเซากลายเป็นประเทศที่ประชากรน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนำทีมโดยดิกแอดโวคาดอดีตกุนซือซันเดอร์แลนด์ผู้กลายเป็นสถาปนิกของความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์เกาะแคริบเบียนแห่งนี้และนี่ก็คือ 10 ชาติตัวเล็กใจใหญ่ที่สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก 2026 ปีที่เราจะได้เห็นทีมเล็กๆจากทั่วโลกก้าวขึ้นมาท้าชนยักษ์ใหญ่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการลูกหนังจากคูราเซาประเทศจิ๋วแห่งแคริบเบียนที่ทำช็อกโลกยันเสมอจาเมกาถึงกาบูเวดีที่โค่นยักษ์แคเมรูนไปจนถึงชาติระดับตำนานอย่างโครเอเชียและอุรุกวัยทุกทีมต่างมีเรื่องราวสุดเหลือเชื่อที่พาแฟนบอลทั่วโลกต้องยิ้มตามฟุตบอลโลกปีหน้าไม่ได้มีแค่ทีมดังแต่ยังมีความฝันของประเทศเล็กๆอีกนับสิบที่พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่บนสนามหญ้าอย่าลืมรอติดตามว่าพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะในฟุตบอลโลกทุกอย่างเป็นไปได้เสมอหากชื่นชอบคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ